อ่านะครับวันนี้ก็จะพามาดูสวนบอนกระดาษนะครับ สายด่าง แต่ อ่าต้นเขียวนะครับ ต้นเขียวคือคุณลุงเพิ่นเอามาปลูกไว้ในสวนนะครับเยอะแยะเนาะนี่ออกลูกมาเป็นด่างนะครับด่างฮาบงามครับ ครับมาดูสวนครับ ต้นบอนครับ โอ้เยอะแยะครับผม อ่าเดี๋ยวพามาดูครับอ่าต้นนี้เห็นต้นนึงครับปลูกสอดไว้นี่เนาะ
เขามาขโมยไปเฮ้ย มีขโมยเหรอ
ฮะมีขโมยตัวเอง <laughs> อ่าครับ นี่คือ บอนกระดาษครับต้นเขียวในก่อด่างครับก็คือใจลูกออกมาด่างมีครับมีให้เห็นครับ อ่า เยอะครับ
ใหญ่
ดูข้างในสวนครับเยอะครับ
ต้องวาง ครับ นี่เพิ่งมาปลูกเมื่อ สักสามสี่วันเนี่ย ฝนตก
อ่าครับเยอะครับผม เต็มสวนครับ มีลูกมีไข่เยอะครับ เดี๋ยวตามเจ้าของสวนไปครับ บอนกระดาษเขียวในกอด่างครับ
เนี่ยด่าง
ตรงนี้ด่างก็ลุง
นี่แบบด่าง
ไม่ด่างนะครับ
เออเริ่มด่างด่างมีหลายต้นอยู่
ครับ เดี๋ยวหาต้นด่างนะครับ
ไปดูหมดแล้ว
ตามมานะครับ ดูนะครับผม นี่นับว่าเป็นแหล่งบอนกระดาษที่ถือว่าใหญ่ครับ ถือว่าใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ครับ เท่าที่เคยหันมาแล้วครับผม นี่เป็นต้นเขียวในก่อด่างนะครับ ปลูกไว้เต็มสวน
นี่นี่มันก็ด่างนะ ดูใกล้ๆ นี่ก็ด่างนะ
อ่าครับ
นี่ด่างเนาะ
อ่าเริ่มด่างแล้วครับ
มันด่างนี่ โอเค
ด่างจริงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะพามาดูต้นน้อยมันขึ้น
มาฟอต้นน้อยครับ ตามไป
นี่ต้นน้อย มันไม่ได้คุดเพื่อไข่มันแต่ก่อนอยู่นี่
อ๋อแต่ก่อนคือไข่ยุงนี่นะครับต้นแม่ครับ มีประมาณกี่ต้นครับลุง
มีต้นแม่สามกอนี่นะ
ต้นแม่สามกอนะครับ ครับจาก ไข่หลักๆนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ
แต่ก่อนไข่อยู่นี่กันอยู่
ครับ
หลังบ้าน
เป็นในบ้านนะครับในสวนในบ้านนะครับดูบ้านนะฮะ
ดูที่กอ
คือสวนตรงนี้คือเป็นบอนทั้งนั้นนะครับ อ่าครับ
มันขึ้นแล้วมันไม่ได้ขาย ก็เลยมาพูดถึงอย่างใดก็เลยเอามาปลูกทิ้งไว้ป่ะ
<laughs> ลุงบอกไม่ได้ขาย ก็เลยมาปลูกทิ้งไว้เป็นสวนเลยครับ
นี่ก็อย่างนะหูช้างเขียวครับ นี่ก็มีเยอะ
นี่หูช้างเขียวครับ หูช้างเขียว ไม่รู้ว่าด่างหรือยังครับ ด่างไหมวะนะ หูช้างด่างมีไหมครับลุง
ไม่มี ช้างด่างไม่มีนี่ฮะนี่ก็ขึ้นนี่
โผล่ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะครับบนกระดาษสวนลุง <laughs> ดูครับ ดู
นี่
โห
นี่ก็มีนี่อีกกลุ่มหนึ่งนี่
ดูครับ โผล่เป็นดอกเห็ดจริงครับ โห ดูครับ
ด่างจริงๆด่างเผือก
โอ้โห
ตามหมดเนี่ย ถ้ามีเวลาก็มาเดินดูอย่างกัน
สุดยอดครับลุง
นี่แต่ก่อนต้นกอนี่มันจะเป็นเผือก นี่ อันนี้กอนี่มันจะเป็นเผือกเกือบทั้งหมดอ่ะ
กรณีจ่ายเผือกเกือบทั้งหมดนะครับ
อืมนี่ยังเหลือเผือกอยู่
เยอะนะครับบอกไปเลยว่าเยอะครับเยอะสุดๆ
ลีเป็นเหียดนะอย่าไปเกลียดเฮือมอนมันแปล